ระบบเนี่ยมันดีขึ้นจริงแหละ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติเท่าไหร่ ถ้าค้างหน้าจอแบบนี้ไว้นาน มักจะค้าง สวัสดีครับพรี่หนอมTAXBugnomsครับ คลิปนี้ครับเรายังอยู่ที่เรื่องระบบยื่นภาษีออนไลน์ใหม่หรือ New e-Filing ของกรมสรรพากรอยู่เหมือนเดิมครับ คือต้องเล่าแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนการสมัครสมาชิกเปลี่ยนรหัสผ่านทำเรื่องของ RD Prep ทำเรื่องการยื่นภาษีรวมรายการภาษีอะไรมากมายไปแล้วเนี่ยหลายคนก็มีคอมเมนต์คำถามเข้ามาเรื่อยๆเลย ซึ่งบางคนก็ยังงงๆอยู่ว่าจะต้องเริ่มต้นแบบไหนต้องทำอะไรบ้างนะครับคลิปนี้ก็เลยจะพาทุกคนทัวร์ระบบ New e-Filing ของกรมสรรพากรว่ามีอะไรต้องรู้บ้าง มีอะไรที่ต้องทำความเข้าใจบ้างเพื่อที่จะได้ไม่งง เอาจริงๆมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยควรจะต้องทำตั้งแต่แรกเนาะ เนื่องจากมันทำไม่ทันจริงๆครับ ก็เลยต้องมาทำเป็นคลิปตามหลังมา ซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังสับสนมึนงงหรือไม่เข้าใจอยู่เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปดูกันเลยครับ เมื่อเข้าสู่ระบบ New e-Filing ของกรมสรรพากรนะครับอันดับแรกสำหรับคนที่มีหมายเลขผู้ใช้กับรหัสผ่านอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเข้าสู่ระบบตรงนี้ แล้วก็กรอกหมายเลขผู้ใช้กับรหัสผ่านเข้าไปครับ เมื่อกรอกไปแล้วนะครับมันจะมีหน้าจอ pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยสร้างหมายเลขผู้ใช้หรือรหัสผ่านใหม่ อันนี้ก็เลือกได้ 2 ทางระหว่างจะดำเนินการภายหลัง หรือว่าดำเนินการทันที อันนี้แล้วแต่ว่าพร้อมจะสร้างหรือยังนะครับแต่คำแนะนำของผมละกัน แนะนำให้ดำเนินการทันทีก็คือสร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลย เพราะว่ามันจะสำคัญมากในการคัดแบบต่างๆ รวมถึงใช้บริการอื่นๆ ของระบบ New e-Filing ได้อย่างเต็มรูปแบบ ดังนั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะครับคนที่มีหมายเลขผู้ใช้เก่าอยู่นะครับแนะนำให้ดำเนินการเลยน่าจะง่ายกว่าครับมันจะมีปัญหาสำหรับคนที่เป็นบุคคลธรรมดาที่มี2 user เนาะ user ที่เป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ user ที่เป็นยื่นภาษีทั่วไปที่เป็นเงินได้เนี่ยให้เข้าระบบด้วย user ที่เป็นรายเดือนนะครับระบบจะทำการรวม user ให้นะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะสร้างยังไงแบบไหนนะครับสามารถคลิกไปดูคลิปเก่าที่ผมสอนสร้าง username กับ password ใหม่ในการยื่นภาษี e-filing ของกรมสรรพากรได้เลยครับเมื่อเข้ามาที่หน้าจอ e-filing ของกรมสรรพากรเนี่ยมันจะมีเมนูเกี่ยวกับการยื่นภาษีเนาะอยู่ประมาณ 4-5 เมนู ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกยื่นได้ตามแบบที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล ในกรณีที่เราเข้าด้วย username ที่เป็นนิติบุคคลเนาะแล้วก็มูลค่าเพิ่มธุรกิจเฉพาะหักหน้าที่จ่ายรวมถึงมีแบบอื่นๆ ที่ต้องการยื่นด้วยคือแบบแจ้งเงินได้ของคนต่างด้าวก็มีประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้ลองยื่นทุกแบบนะแต่ว่าในระบบแต่ละอันเนี่ยหลายคนน่าจะเคยลองมาแล้วไม่ว่าจะเป็น 5051 เนาะของปี 63 กับปี 64 แล้วก็ที่มีปัญหาตอนนี้นะครับก็จะมีพวกภพ30 กับพวกแบบหักหน้าที่จ่ายที่มันต้องมีเรื่องของใบแนบใช้โปรแกรม RD Prep ผมเล่าแบบนี้สิ่งสำคัญก่อนเรื่องนึงเลยที่หลายคนเจอแล้วเป็นปัญหาก็คือ ถ้าค้างหน้าจอแบบนี้ไว้นาน ทิ้งไว้เกิน 30 นาทีเมื่อไหร่มักจะ error อันนี้เป็นบ่อยมาก แล้วก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับมีผลเหมือนกันคนใช้เยอะแล้วก็เน็ตเราไม่แรงพอเนี่ยบางทีมันก็จะถูกตัดไปเลย บางคนเนี่ยคลิกหน้าจอนี้ไม่ได้คลิกไปแล้วข พอกรอกเสร็จเด้งกรอกเสร็จไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ทางกรมสรรพากรต้องเร่งแก้ไขเหมือนกันนะอันนี้ก็พูดกันตรงๆเพราะว่าไม่งั้นอ่ะคนเข้ามายื่นลำบากมากในคอมเมนต์เนี่ยเห็นหลายคนเลยบอกว่าเฮ้ยกว่าจะยื่นได้เนี่ยเข้ามายื่นทุกวันเลยนะแล้วมันไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้อย่างตัวผมเองอะครับตอนอัดคลิปอะมันก็จะมีช่วงที่เหมือนกับ traffic ค่อนข้างน้อยเพราะผมจะไปยื่นช่วงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาแบบท้ายๆแล้วคนไม่ค่อยเข้าหรือไม่ก็ตอนเช้าตรู่เลยซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้เข้าได้ง่ายขึ้นถามว่าผมเจอ error ไหมพูดตรงๆผมเจอ error เหมือนกันแล้วผมก็ใช้วิธีการรอแป๊บหนึ่งหรือ logout แล้วก็มาเข้าระบบใหม่ก็พอจะช่วยได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นต้องฝากทางกรมสรรพากรแก้ไขระบบโดยด่วนเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาแบบนี้หลายคนมากนะครับผมทีนี้ก่อนจะไปดูการยื่นแบบโปรแกรมต่างๆผมอยากแนะนำนิดนึงก็คือว่าในกรณีของการยื่นภาษีนะครับมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้เพิ่มเติมเข้ามาจากโปรแกรมใบแนบเก่าที่เราเคยใช้นั่นคือโปรแกรมที่ชื่อว่า RD Prep นะครับ RD Prep เนี่ยมันเป็นโปรแกรมจัดทำใบแนบจัดทำรายละเอียดในการยื่นภาษีแหละซึ่งมีการอัปเดตอยู่สม่ำเสมอมากแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าต้องคอยอัปเดตโปรแกรมนี้เหมือนกันเขามีการแก้ไขซึ่งในวันที่อัดเนี่ยโปรแกรมเนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชัน 1.1.3 ก็ดาวน์โหลดแล้วเข้ามาติดตั้งที่เครื่องนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยเพราะว่าสำหรับใครต้องใช้แบบเยอะๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้เหมือนกันโดยคุณสมบัติของเครื่องที่จะต้องใช้โหลดโปรแกรม RD Prep นะครับต้องเป็น OS ที่เป็น Windows เท่านั้นนะครับตอนนี้ต้องเป็น Windows 7 Service Pack 2 ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีแรมอย่างน้อย 512 เมกนะครับ CPU เนี่ยประมาณ1กิกรวมถึงพื้นที่ว่างประมาณ 700 เมกอันนี้คือสเปคขั้นต่ำเนาะแต่ว่าที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือมีแรมสัก2กิกแล้วก็มี CPU Dual Core นะครับประมาณ2กิกรวมถึงมีพื้นที่ว่างประมาณ5กิกเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับก็สเปคขั้นต่ำระวังด้วยเรื่องของ Windows ส่วนของ Mac ยังไม่มีนะครับตอนนี้ใช้ได้แค่ Windows อย่างเดียวเลยครับในปัจจุบันนะครับโปรแกรม RD Prep เวอร์ชันล่าสุดที่ผมมีเนี่ยเขายังต้องรออันอัปเดตโปรแกรมใบแนบของภพ30 กับภพ40 อยู่ในกรณีที่ยื่นรวมทุกสาขานะครับอันนี้ต้องรอจนถึงวันที่ 16 ตุลาเป็นต้นไปถึงจะสามารถใช้งานได้มาดูที่โปรแกรม RD Prep กันคร่าวๆนิดนึงนะครับว่ามันใช้ทำอะไรบ้างมันก็คือชื่อที่บอกว่าเป็นโปรแกรมจัดเตรียมข้อมูลเพื่อการยื่นแบบนั่นแหละครับมันก็จะมีอยู่ 2 มุม 2 ส่วนที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับคือการบันทึกข้อมูลแบบกับการโอนย้ายข้อมูลรวมถึงสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าต้องระวังมากๆเลยในการใช้โปรแกรม RD Prep ก็คือว่าเราต้องมีการสำรองข้อมูลไว้เสมอในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมใช้วิธีการยื่นข้อมูล RD Prep นะครับแล้วยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือว่าเมื่อเราบันทึกข้อมูลแบบไว้แล้วเราไม่ได้สำรองเก็บไว้เนี่ยกลับเข้ามาปั๊บแบบมันจะหายไปต้องกรอกใหม่หมดเลยอันนี้ต้องระวังมากๆสำหรับใครที่กรอกนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อกรอกเสร็จสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องกลับมาเลือกที่สำรองข้อมูลก่อนนะสำรองข้อมูลตรงนี้แล้วก็สำรองข้อมูลแบบนะครับเซฟไว้ให้เรียบร้อยอันนี้สำคัญมากๆในส่วนของบันทึกข้อมูลกับโอนย้ายข้อมูลเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแบบนี้นะครับส่วนของบันทึกข้อมูลก่อนละกันบันทึกข้อมูลเนี่ยมันจะสามารถนำไฟล์เก่าจากโปรแกรมเก่าที่เป็นโปรแกรมใบแนบของแต่ละแบบเนาะเราจะมีโปรแกรมใบแนบพงร1 2 3 5 3อะไรแบบนี้เราสามารถนำเข้าข้อมูลจากโปรแกรมเก่าเข้ามาได้ครับแต่ปัญหาที่ผมเจอแล้วกันครับเมื่อเรานำเข้าโปรแกรมจากข้อมูลเก่าเข้ามาครับแล้วก็เลือกไฟล์เนี่ยครับเรียบร้อยเนี่ยนำเข้ามาเรียบร้อยตรงนี้แล้วแปลงไฟล์เสร็จเซฟไว้สิ่งที่ผมเจอเลยก็คือว่าเมื่อย้อนกลับมาเนี่ยในคู่มือเนี่ยเหมือนกับบอกว่าเราจะสามารถกดเข้ามาดูได้เลยว่ามันมีข้อมูลเก่าขึ้นมาเนาะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยที่เจอก็คือว่าพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลเก่าดังนั้นมันก็เลยจะเป็นปัญหาว่าสมมุติผมแปลงไฟล์เดือน 9 ตอนนี้แล้วผมใช้ยื่นแบบเรียบร้อยแล้วพอเดือน 10 เดือนหน้าเนี่ยถ้ามันยังกลับมาดูข้อมูลแบบนี้ไม่ได้เนี่ยมันแปลว่าผมมาต้องใช้โปรแกรมใบแนบอันเก่าที่ไม่อัปเดตแล้วเนี่ยมาบันทึกรายการก่อนแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้แปลงไปเรื่อยๆเนาะแต่ตรงเนี้ยคิดว่าเดี๋ยวทางสรรพากรเขาก็คงจะต้องมีอัปเดตอีกทีนึงแหละครับย้ำอีกทีนะครับความแตกต่างของการบันทึกข้อมูลแบบเนี่ยมันจะมีอยู่2เรื่องถ้าเป็นกรณีบันทึกแบบใหม่ที่เราบันทึกในระบบ RD Prep เลยอย่าลืมสิ่งสำคัญคือการสำรองข้อมูลหรือเซฟข้อมูลเก็บไว้อีกอันนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการโอนย้ายข้อมูลนะครับซึ่งจะต่างกับการบันทึกข้อมูลบันทึกข้อมูลเนี่ยคือเราบันทึกเข้าไปในระบบที่เป็นของ RD Prep เลยแต่ว่าถ้าเป็นโอนย้ายข้อมูลครับเราก็จะต้องมีข้อมูลชุดหนึ่งที่เป็นชุดใหญ่เลยในการโอนย้ายซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีเรื่องของการเซตค่าตั้งค่าต่างๆให้ตรงกับตามเงื่อนไขไว้อันนี้มันต้องใช้โปรแกรมอย่างเช่น Excel หรืออะไรพวกนี้ในการแปลงอีกทีนึงซึ่งทางกรมสรรพากรครับก็ได้ทำคู่มือไว้แล้วว่าจะต้องแปลงยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอที่สรรพากรทำเป็นตัวอย่างไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับก็ใครสนใจเรื่องของการโอนย้ายข้อมูลที่ใช้เยอะเนี่ยอย่าลืมไปดูคลิปตรงนี้เพิ่มเติมด้วยแล้วกันครับเอาละครับกลับมาที่ตรงหน้าจอ New e-Filing กันบ้างนะครับในฝั่งนี้นะครับมันจะมีบริการที่เพิ่มขึ้นมา3ตัวตรงนี้ที่อยากแนะนำให้รู้จักกันแล้วกันนะครับอันแรกคือบริการอื่นๆนะครับก็จะมีตั้งแต่ยื่นคำร้องขอคัดแบบเราสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็กดปุ่มสร้างคำร้องได้ผมเข้ามาดูแล้วเนี่ยมันยังไม่สามารถเลือกได้ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอีกตัวหนึ่งก็คือดาวน์โหลดภาพแบบใบเสร็จอันนี้ถ้าเกิดใครเคยยื่นแบบไปแล้วแล้วก็ปีไหนเก่าๆเนี่ยเราสามารถเข้ามากดดูได้กดขึ้นมามันก็จะมีภาพแบบตรงนี้ขึ้นมานะครับบางทีต้องบอกแบบนี้ด้วยนะปัญหาตอนนี้เนี่ยอย่างเงี้ยบางอันมันไม่ได้ขึ้น 100% นะบางทีระบบมันแฮงก์หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ขึ้นทั้งหมดนะก็ต้องคอยกดดูเหมือนกันเนาะอันนี้หลายคนก็มาบอกเอ้ยคัดไม่ได้ตามตัวอย่างที่ผมเคยสอนตรงเนี้ยบอกเลยว่าต้องล็อกอินออกแล้วเข้าใหม่ซึ่งก็เป็นปัญหาของระบบที่บอกไปนะครับมาดูอีกส่วนหนึ่งครับคือเรื่องของการตรวจสอบผลการยื่นแบบครับแบบที่เรายื่นไปแล้วเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับมาดูตรงนี้ได้นะครับก็คือเมนูที่มันเป็นเรื่องของการอ้างอิงการยื่นแบบครับซึ่งตรงประเภทแบบต่างๆที่เรายื่นครับถ้ายังไม่ชำระเงินเนี่ยมันก็จะมีสถานะบอกว่ารอชำระเงินตรงนี้มีข้อดียังไงนะครับเราสามารถคลิกตรงนี้เพื่อจะยกเลิกแบบก็ได้พิมพ์แบบใหม่ก็ได้รวมถึงจะชำระเงินก็ได้นะครับในการตรวจสอบผลการยื่นแบบหลายคนยื่นไปแล้วไม่รู้ว่ามันผ่านหรือเปล่าระบบมันเด้งหรือเปล่าหรือมีอะไรให้มาดูตรงนี้ถ้าเกิดมันมีหมายเลขอ้างอิงเรียบร้อยมีข้อมูลเรียบร้อยแปลว่าเรายื่นผ่านแล้วก็ดำเนินการต่อไปได้เมนูสุดท้ายที่อยากให้รู้จักนะครับนั่นคือเรื่องของการชำระเงินครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีให้คลิกตรงนี้นะครับแต่พอดีว่าผมไปคลิกเลือกรายการรวมแล้วก็รวมชำระภาษีไปแล้วดังนั้นมันเลยขึ้นมาตรงนี้ทีเดียวเลยข้อดีของการชำระเงินแบบใหม่ก็คือว่าเราสามารถเลือกชำระเป็นรายแบบก็ได้หรือเราจะสามารถชำระรวมก็ได้อย่างเคสนี้เนี่ยผมเอาทุกแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็น 53 13 แล้วก็ 30 ชำระรวมกันในยอดเดียวเลยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกเหมือนกันครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่ผมมีข้อมูลมาแต่ว่าผมไม่สามารถทำได้เนื่องจากไม่ได้มี user หรือ login นะครับนั่นคือเรื่องของ TA นะครับสำหรับการรวมชำระรายการหลายบริษัทนะครับแล้วก็หลายแบบเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการที่เป็น tax agent เดิมนะครับต้องเปลี่ยนตัวเป็น PA คือ payment agent นะครับโดยตรงนี้มันต้องมีการล็อกอินเข้าระบบแล้วก็ไปเรื่องของการจัดการสิทธิ์เมนูต่างๆแล้วก็เลือกการขอเป็นตัวแทนชำระเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะต้องรบกวน ดูข้อมูลของทางกรมสรรพากรเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้ขอโทษด้วยจริงๆครับผมไม่ได้มีข้อมูลโดยตรงดังนั้นก็เลยไม่สามารถจะทำตัวอย่างให้ดูได้แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้รับข้อมูลหรือมีข้อมูลที่สามารถทำได้เนี่ยไว้จะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับอีกเรื่องนึงนะครับนี่คือช่องทางการชำระเงินนะครับในปัจจุบันเนี่ยการชำระภาษีสามารถชำระได้หลายช่องทางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code e-payment Internet Credit Card ATM on Internet รวมถึงมีการทำชุดชำระภาษีก็คือ Pay in Slip ไปชำระที่ธนาคารหรือชำระด้วยบัตรภาษีด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนยังไงเนี่ยก็เลือกตามที่ตัวเองมีตรงนี้ทั้งหมดในการชำระก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ว่าเมนูจะสวยงามขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นในกลุ่มของการชำระภาษีครับสุดท้ายครับทบทวนนิดนึงนะครับสำหรับระบบยื่นภาษี New e-Filing ใหม่ในส่วนตัวของผมนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันระบบเนี่ยมันดีขึ้นจริงแหละแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติเท่าไหร่มีการเด้งออกบ้างมีการเข้าไม่ได้รวมถึงโปรแกรมแปลงไฟล์อย่าง RD Prep เนี่ยก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องรอเวลาให้แบบมันระบบอัปเดตเรียบร้อยก่อนซึ่งตอนนี้เป็นโจทย์ที่ทางกรมสรรพากรต้องแก้ไขให้เรียบร้อยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากให้ทราบไว้นะครับสำหรับใครที่กังวลใจเนอะสำหรับเดือนนี้เนี่ยใครที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถยื่นได้ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะครับดังนั้นก็ยังพอมีเวลาอยู่ผมก็หวังว่าทางกรมสรรพากรเองจะปรับปรุงข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยไวที่สุดแล้วก็ผู้เสียภาษีทุกคนคนที่ยื่นภาษีทุกคนก็จะได้ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ New e-Filing นะครับหรือว่าอยากให้ทำคลิปไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรวมถึงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมครับกดติดตาม TAXBugnoms รวมถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ